คือว่าไปอุ่นนี่ไว้เฮ้ย
กินข้าวกับสาวพรเด้อ
โดย มาเด้อกินข้าวพี่น้องเอ้ยเหงื่อไหลเลย
สาวพรตำหุ่งเนาะ โอ้สาวพรมาจากตลาดเขาครัวเลยเนาะ
โดยแมน คลิปใหม่บ่
น้ำโดย
โดย สบายดีเด้อพี่น้อง
หน้าตาอันสดๆเลยเนี่ย
หนาสดๆเลย
สดๆเลยสาวพร
ยังบ่ได้ล้างหน้ายังบ่ได้แปรงฟันเนาะ
โอ้
ตอนนี้ก็ยังอยู่เมืองคงเซโดนเด้อพี่น้องเอ้ยปิ้งไก่นาปงพี่แหละเนาะสารวัน มื้อนี้ก็มาเฮือนแม่ย่าเข้าครัวพี่น้อง
อืม เจะเฮ็ดหยัง
อ้ายมีทอดไข่ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ทอดไข่ตำแจ่วโดย
โอ้สีมือสาวพรถอดไข่
แล้วก็ตอนนี้กำลังเฮ็ดอัน
เออโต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  เฮ็ดอิหยัง
ก้อยเล็บไม้
ใช่
บ่ฮู้ว่าพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นว่าจั่งใด
ก้อยบักริมไม้นี่บ่
โดย
จักหมากอิหยังเขาเอิ้นเขาน่าจะมีชื่อของเขาดอก น่าจะมีชื่อของเขาโอ้ย
เนี่ย ใส่ศัพท์ภาษาบ้านเฮานี่แหละเนาะ
ปิ้งปลาสะพอนบ่นี่แม่นบ่โอ
ปิ้งปลาให้พอได้นะ
้ โตโตโต สะพอนเฮ็ดให้กินเนาะ
อาหารบ้านเฮาเนาะ
อิหยังติบข้าวอิหยังอันนี้ข้าวบ่นี่
ติบข้าวใหญ่ไอ้
ปะโต
มื้อนี้พี่น้องสิมาหลิ้นเฮือน
เอ้า โอ้ ข้าวเต็มติบเลยนะ
โดยนั่นแหละ ยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าเด้
ไปเผาเห็ด
โดยเอาซิมก่อนบ่
เอาซิมเบิ่งหันซิมเบิ่ง บ่ลั่นมือเปื้อน
ฮะ เดี๋ยวใส่นี่ก่อน
ใส่อิหยัง
ใส่ใบขี้หูดก่อน
โอ
บ่มีใบมะนาวธรรมดาต้องใส่ใบมะนาวแต่ว่า
้ โดย
ลองเบิ่งเนาะลองใส่ใบขี้หูดเบิ่งจัก3ใบ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
สูตรใหม่
อิหยังอันนี้ปลาอันนี้บ่ปลาอันซื้อมาให้แม่เฒ่าแม่ย่านี่
โดยนั่นแหละ
อืม
พี่น้องสิมาหลินเฮือน
ปูเนาะ
โดยเป็นตอนเที่ยง
ผักเดี๋ยวยังเดี๋ยวหลังที่หลังปลามานี่ก่อนพี่น้องอย่าว่าซั่นว่าซี้เนาะ ก็ซื้อไก่มาตัวหนึ่งเนาะช่วงนี้งดงัวงดแบะงดหมูเนาะควายงัวเนาะช่วงนี้
งดพวก
งดหลายอย่างเนาะช่วงนี้
เนื้อสัตว์ใหญ่
โอ้ยสะพอนก็
คืออีบ่
โอ้เฮ็ดเป็นเบิดเนาะเจ้าเนาะ เฮ็ดเป็นเบิดเนาะ
โชคดีอะลิเจ้าเนาะ
เออโชคดีแหละ
ครอบครัวกับเป็น
ข้าวคั่วก็เป็น ตำแจ่วนี่แจ่วทางใต้และแจ่วทางสวรรค์นี่
เกี่ยวทางใต้
แจ่วในเรือนเนาะแจ่วเหนียวเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บว่าสิเฮ็ดขายกับเพิ่นอยู่
โดย
ว่าสิส่งไปขายอยู่ฝั่งไทยบ่ฮู้สิมีคนซื้อคนกินอยู่บ่ เอาสูตรอีแม่เอาไปตำเนาะ
พี่น้อง FC อยู่ในซ่องนี่เพิ่นก็มักกินตำแจ่วบองนี่บ่เนาะ
บ่เป็นแจ่วบองเขาเอิ้นทางใต้เขาเอิ้นว่าแจ่วเหนียวนี่เด้อนี่
แจ่วเหนียวบ่
แจ่วปลาแดก
อ๋อ
บ่มี อิหยังปนเนาะมีแต่มีบักพริกกับผักล้วนๆเลยนะ
โดย
ปลาแดกแป้งนัวเกลือ มีหัวผักเทียม
โดย
อบ จีเผาซี้นะ
แซ่บ
แม่ค้าเก่าคือว่าค่ะ
เดี๋ยวให้บาลันซิมก่อนเนาะ บาลันซิมบ่
มา เออมามามาลองเบิ่งลองเบิ่งมาพี่ โอ้พี่น้อง อืม อืม
ใช่
แซ่บแซ่บ
พอบ่
ได้เรื่องได้เรื่อง
พอเนาะ
อืม ไปกินแซ่บเลย
ใส่ครบทุกอย่างแล้วเดี๋ยวออกมาหน้าตาประมาณนี้
โอเค
ก้อยเดี๋ยวไหม
อ่ะ เดี๋ยวจบคลิปเท่านี้ก่อนเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ อ๋อญาติพี่น้องเนาะผูกคอต่อแขน ผูกคอต่อแขน หลานไผ่เนาะ เพื่อนบ่าวรันเนาะ อ่ะแซ่บๆเด้อขอบคุณขอบใจเนาะ สำหรับที่มา ผูกแขนหน่อยเนาะผูกแขนหน่อย ผูกแขนหน่อย
แก้วเว้นมะเขือเด้อแก้วเด้ออย่าว่าใส่สิ ไอ้ปิ้งอันนี้ค่อยใส่หัก เราก็ปุ๊บไปก็แดงหักไปกุ้งน้ำปลาละ
ปะโถไผ่ก็บ่กินข้าวบ่นี่
มาตำบักหุ่ง
ปะโถ บ่ธรรมดาเนาะสาวพรเนาะ
ถ้าเขากินนี่เด้
แม่นบ่
เวลามีบ้างมีก็
โอ้กินแล้วบ่อ๋อเอา
ดีใจหลาย
ดีใจหลายเนาะ
กำลังตำบักหุ่ง
แซ่บๆแซ่บ
กินน้ำบ่
ๆกินอยู่อยากกินอยู่
เอารสชาติแบบไหน คือบ่ใส่ไม้กันสั่นเนาะบ่ล่ะ
อ๋อบ่เป็นหยังว่าละเอามือจับ
พี่น้องเพิ่นกินหัวได้นะ
บ่
โดย
โอ้ยเนาะพี่น้อง หลานชายหายแล้วเนาะ โอ้สะพอนนี่เฮ็ดกินเนาะตำบักหุ่งพี่ลึกอีหลีสะพอนมาเฮือนหญ้าบ่ได้อยู่เนาะ
ย่องอยู่ผู้เดียว ย่ายังบ่ทันได้ย่องซ้ำพี่น้องเลย บ่รักย่องผู้เดียวเนาะ
เนาะ จัดไปจัดไป เขาก็บ่กินร่วมพากับหญ้าบัดกินตำบักหุ่งพุ่นนะ
ดีใจแล้วดีใจ
อาโกยสะพอนเฮ็ดแล้วอาโกยอีกแล้ว
อันแต่แฟนยังบ่จัก
โอ้มีความสุขหลายพี่น้องพี่น้องน้อยๆเนาะ เฮาบ่ได้จัดงานใหญ่พี่น้องเฮาจัดงานน้อยๆมีแต่แม่เฒ่ามีแต่ปู่มีแต่ย่าได้ดิมาบ่ทันเบิดกันมาเบิดก็เต็มเฮือน เอาแต่บุคคลสำคัญบุคคลอยู่ใกล้ๆ แซ่บแซ่บกินข้าวหอมผ้า อ๋อ อันนี้น้าสาวเนาะ น้าสาว โอ้ บ่าวไทยนะ อันนี้แม่นย่าเนาะ ของสะพรเนาะ แต่เป็นน้าสาวของข้าพเจ้า <coughs> นี่กินก็หลายเด้พี่น้อง บ่ได้น้อยเด้ โอ้ เบิด
บ่แล้วมันเอารถมาแล้วเนาะ
พี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งเมืองบ่ลัน
บ่ได้รถมาเด้ แปลว่ามันได้รถขี่เมือโลดพวกนี้
มื้อนี้เฮางดเนื้อสัตว์เนาะ งดควายงัวแบ้เนาะ เพราะว่าช่วงนี้ติดเชื้อหลายพี่น้องเอ้ย ติดเชื้อหลาย งด เฮือนก็บ่ได้เมี้ยนเนาะ เฮาบ่ได้กะเกียมไว้ เพราะว่าเฮาบ่ได้บอกย่า บ่ได้บอกปู่ แบบเขาเอิ้นว่าลอยมาโลดนะ ก็เลยทางนี้เตรียมโตบ่ทัน แบบลอยมาเลยนะ แบบลอยมาเนาะ ลองสิถ่ายเฮือน สบายดีเด้อ สบายดีอีกครั้ง อันนี้เฮือนบ่าวรันเนาะ เฮือนบ่าวรันเนาะ เฮือนนี่มีสี่ห้องเนาะทุกคน สี่ห้อง มีห้องน้ำห้องหนึ่ง ยันว่าเฮือนอยู่ไสสินะ อันนั้นก็เฮือนบ่าวรันคือกันเนาะ เฮือนหลังนั้นเนาะ เฮือนหลังนั้นสิใหญ่กว่าเฮือนหลังนี้เนาะ เฮือนหลังนั้นบ่าวรันเฮ็ดครึ่งหนึ่งเนาะ พอมากับน้องสาวมาเฮ็ดแทน พอบ่าวรันมาสร้างครอบครัวกับสะพร บ่าวรันก็เลยเซาเลยเนาะ หลายคนก็สิถามว่าครอบครัวบ่าวรันเฮ็ดอิหยัง เฮ็ดอิหยัง แต่ก่อนแม่เป็นแม่ค้าเนาะ ค้ากะพุย ค้าโอ่ง ค้าตู้เนาะ แล้วก็รับซื้อข้าวเนาะ แต่ว่าเซามานี่ 10 กว่าปีแล้วเนาะ ปัจจุบันนี้มีแต่บ่าวรันกับเอื้อย แล้วก็น้องสาวเนาะ พวกเฮาได้หาเงินเลี้ยงพ่อแม่ เพราะพ่อแม่อายุ 60 กว่าแล้วเนาะ แม่ก็บ่สำบายทุกคนเลย บ่าวรันได้ช่วยเหลือตลอด 10 ปีเนาะ บ่าวรันหาเงินได้ช่วยเหลือครอบครัว ส่งเทื่อละล้าน 2 ล้าน พ่อแม่ทั้งสองแหละ แต่ว่าพี่น้องของบ่าวรันนี่ค้าขายเบิดเนาะ คือละบ่าวก็เป็นพ่อค้าใหญ่เนาะ พ่อค้า เพิ่นมีโกดังกะพุยโอ่งที่นอนเนาะ สาดพื้นต่างๆ เป็นเสื่อที่นอนต่างๆ อยู่บ้านดินกอก เมืองคงเซโดน แขวงสาละวัน ผู้ใดอยากได้อยากซื้อก็มาได้เนาะ มีเจ้าเดียวเนาะ สี่แขวงภาคใต้เนาะ ละบ่าว เดี๋ยวสิมาพามาเบิ่งเหล้าเนาะ ธุรกิจเหล้า อันนี้ธุรกิจเหล้าเฮือนติดกัน เฮือนน้าสาวเนาะพี่น้อง ละบ่าวน้าสาวเฮ็ดแบบนี้เบิดเด้อพี่น้องเอ้ย ທຸລະກິດເຫຼົ້າເນາະ ອັນນີ້ຄືເຫຼົ້າເນາະ. ດຽວເຮົາຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເລື່ອງທີ່ຜະລິດເນາະ ຍັງອີກບ່ອນໜຶ່ງເນາະ ບ່ອນຜະລິດເນາະ ດຽວເຮົາຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງອີກ. ອັນນີ້ແມ່ນຫຍໍ້ໆເນາະ ທີ່ວ່າຫຼາຍໆຄົນຢາກຮູ້ຢາກເຫັນຢາກຮູ້ຈັກວ່າບ່າວລັນແມ່ນໃຜ ເປັນໃຜ ລູກໃຜ ຄອບຄົວທຸກຍາກລຳບາກສ່ຳໃດ ມີສ່ຳໃດ ສ່ຳນີ້ແຫຼະ. ນີ້ ເຮືອນຢູ່ເຂດນອກ ນອກຊານນອກແລ້ວເອີ້ນວ່າ ມາຊື້ດິນຢູ່ນອກຫັ້ນນະ. ອັນນີ້ <laughs> ກໍພີບ້ານໄມ້ຜານເນາະ ກໍໄຟເນາະ ຫຼາຍໆຄົນກໍຊິເອີ້ນທີ່ແຕກຕ່າງກັນ. ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ນານາຈິດຕັງ ຄວາມຄິດບໍ່ຄືກັນເນາະ ຈິດໃຈບໍ່ຄືກັນ ຄຳເວົ້າບໍ່ຄືກັນ ບໍ່ເປັນຫຍັງ. ມີແຕ່ພີ່ນ້ອງ. ດຽວມາເບິ່ງໃກ້ໆເນາະ ເຮືອນນີ້ບ່າວລັນຊິເອົາຫ້ອງໜຶ່ງເນາະ ເພື່ອວ່າມາພັກມາຫຍັງກັບສາວພອນເນາະ ເວລາມາຢ້ຽມຍ່າຢ້ຽມປູ່ນີ້ນະ ໃຫ້ສາວພອນໄດ້ມາຫຼິ້ນມາຢ້ຽມ ມີຫ້ອງນອນເຂົາເປັນຂອງຕົວເອງເນາະ. ບ່າວລັນຊິຈັດຫ້ອງໃຫ້ເດີ ເຮືອນນີ້ບ່າວລັນສ້າງເນາະ ສ້າງມາຫຼາຍເຕີບນີ້ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແລ້ວເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນບ່າວລັນກຳລັງເຮັດເນາະ ຊິຕີເພດານເປັນໄມ້ເບິດເນາະ ຊິເຮັດໃຫ້ສາວພອນເນາະ ຫ້ອງນີ້ເນາະ. ບ່າວລັນຕັ້ງໃຈເນາະ ຊິເຮັດໃຫ້ສາວພອນເນາະ ຫ້ອງນີ້. ແຕ່ນີ້ເຮົາເກັບຂອງມັນຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮືອນນີ້ອາດຈະໃຫຍ່ແດ່ເດີ ເຮືອນນີ້ ອາດຊິໃຫຍ່ແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງໄດ໋ ສຳລັບບ້ານນອກວ່າ ເອົາໄປທຽບໃສ່ຄົນລ່ຳຄົນລວຍກະຊິບໍ່ແພ້ເພິ່ນເນາະ. ນີ້ ຫ້ອງນີ້ກະຊິຫ້ອງນ້ອງສາວເນາະ ຫ້ອງນ້ອງສາວ ຫ້ອງນີ້ກະ ຫ້ອງນີ້ກະກວ້າງດີຢູ່ ຍັງບໍ່ທັນແລ້ວເນາະ ມີແຕ່ປູກະໂລກັບເຮັດດາດຟ້າເຂົາເອີ້ນນະ ໄປດາດຟ້ານີ້ນະ ເຂົາເອີ້ນເນາະ ບ້ານເຮົາເອີ້ນດາດຟ້າເນາະ ຫຼືເພດານເນາະ. ຫ້ອງນີ້ຊິເປັນຫ້ອງຂອງພໍ່ກັບແມ່ເນາະ ຫ້ອງພໍ່ກັບແມ່ ຫ້ອງນີ້ ຫ້ອງນີ້ໃຫຍ່ຢູ່ເນາະ ໂອເຄຢູ່ເດ້ນີ້ ຫ້ອງນີ້. ດຽວຊິພາມາເບິ່ງອີກພີ່ນ້ອງ. ຫ້ອງນີ້ກຳລັງຊິເຮັດເນາະ ຫ້ອງນີ້ເນາະ ຊິເຮັດເປັນຫ້ອງຮັບແຂກເນາະ ຫ້ອງຮັບແຂກເດີ ຣີວິວບ້ານໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ຫ້ອງນີ້ເປັນຫ້ອງອັນນັ້ນພີ່ນ້ອງ ເປັນຫ້ອງນ້ຳເນາະ ແຕ່ຫ້ອງນ້ຳມັນຊິຢູ່ຊົນໄປອີກໜ້ອຍໜຶ່ງເດີ. ບ່າວລັນຍັງຊິໃຫ້ນ້ອງສາວເຮັດຊົນນີ້ ຫ້ອງນ້ຳເນາະ. ອັນນີ້ເຮືອນເນາະ ປະມານຄວາມແລ້ວນີ້ກໍປະມານຢູ່ 70% ເນາະ <coughs> ມີແຕ່ຕິດກະໂຫຼກັບເພດານເນາະ. ກໍໜ້າຈະແມ່ນໃຊ້ໄດ້ເລີຍນະພີ່ນ້ອງ ແມ່ນໃຊ້ໄດ້ເລີຍເຮືອນຂອງບ່າວລັນ. ໂຕສະພອດ
ດີໃຈແຮງໄດ້ເມືອທາງຫຼັງ ເຊົາ
ເຊົາ เศร้าพยานเลย
คือบ่ดูแท้ล้างถ้วยบ่อยู่บ่เซาเนาะ
โดยแมนมาเฮือนแม่ย่าเด้โดนๆเพิ่นสิได้มา
ปา ดโต
อันนี้ก็เสี่ยวอัน หาผัวมา
เออเนาะ
ได้ลูกไผ่ดีก็ดีใจแต่ว่า
โหดอีหลีสะพอน มาเฮือนย่าล้างแต่แก้วเนาะ ล้างแต่ถ้วยโอ้ย
ยังไอ้เดี๋ยวสิให้ไปช่วยอยู่หลังบ้าน
แม่นบ่
ยังเด้อโดย
ยังบ่
แม่น
ตอนแลงพุ่นเลยเนาะโอ้ยเนาะ
โดย
น้ำประปาบ่มาได้บ้านบ่ร้อนเนาะบ้านนอกคือว่าแหละเนาะสะพอนเนาะ <laughs>
บ้านสาวลำพรนอกครัวเด้อพี่น้องเอ้ย
บ้านสารพองในเมืองกวนติเขาสิว่า บ้าน
แต่ว่าอยู่พุ่นใส่บาดาลก็เลยว่าอยากได้ยามใดก็
อืม
ก้อนบ่รู้ว่าน้ำบ่
เป่งเอาหั้นนะ
อืม
มาเปิดน้ำกินอยู่นอกก็ด่า
แน่เห็นบ่
เปิดน้ำกินอยู่นอก
เด้มาแล้วมาแล้ววันนี้นะมา
โอ้ย
บ่มาใช้ไปปิดมื้อนึงเปิด
แล้วมาแล้ว
บ่
น้ำกิน
แม่นบ่แม่
เออ
คักขนาด
เอ อเด้
เบิดหลายเติบ
ได้แล้ววันนี้นะ
เบิดหลายเติบบ่ฮะ
เปิดตั้งแต่ปุ่น ยานเปิดตั้งแต่เช้าผมบ่จักตั้งแต่เขาเฮ็ดกิน
โอ้แม่นผู้ใดเนาะเปิดบัด
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกบ่เบิดหลายพอเบิดพอแสนดอก
เปิดหลายแล้วเราก็จะเปิดได้เนาะน้ำเฮาล้างถ้วยจนจะตักเอา
โอ้สะพอนล้างถ้วยพี่ลึกเนาะ เป็นจั่งใดความรู้สึกมื้อนี้ผูกคอต่อแขนแล้วล่ะกินข้าวกินน้ำมีปู่มีย่ามี
โดยกะ
ปู่มีย่ามาเป็นจั่งใดความรู้สึกดีใจแรงบ่
ดีใจ ดีใจเลยแม่น
ย่าก็ดีใจ
ดีใจที่ได้มา
โอ้เนาะ
ย่าก็
ถ้าคิดยันบ่ลั่นบ่พามาพี่น้องเอ้ย
ย่าก็ดีใจหลาย
อืม บางคนว่าผัวสลัมพรเว้าเก่งโพดเลาว่าฉลาดเกินโพดแบบว่า
ฮะ
รู้ทันเพิ่นว่าบ่อยากมักปานใดบางคนเอ้
แม่นบ่
ยเขาว่าบางคนก็ว่าเออเว้าหลายก็สิเว้าให้ฟังเลยเนาะสำหรับ ญาติพี่น้อง FC ทั้งหลายเนาะทั้งผู้เบิ่งและผู้ฟังผู้เชียร์เพิ่นว่าการเว้าเป็นนี่คือว่าแหละคนเฮาคนมีความรู้เนาะ
บางคำจะหาอามาล้างถ้วยนะ
บ่เว้าแล้วสิ คนมีความรู้คือว่าเลยเนาะ บ่เว้าแล้วสิเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เว้าไปเฮาก็
แต่พอเราคำเอามองมาล้างถ้วย
รู้จักเนาะคือว่าแหละรู้จัก
โดย
เออ คำว่าฉลาดเกินรู้เกินบ่แม่นเกินนะคนเฮาปัญญาเทียบคู่กัน เจ้ารู้หนึ่งข้อยรู้สองต่างคนต่างเป็นคือเพิ่นว่าแหละ ไผสิเอาคนโง่มาเป็นผัวและข้าพเจ้าก็บ่เอาคนโง่มาเป็นเมียเนาะ
ให้ผูกหมอนนี่นะจะไป
เห็นบ่
เออไปส่งแบบนี้
คือเพิ่นว่าแหละเคียงคู่กันไป
ใจลูกของ
ข้อยรู้หนึ่งเจ้ารู้สองพ่อแม่พี่น้องและ
จะไปดอกมันยัง
ยังแดดอยู่
จะน้อยจะน้อยเนาะ ไปเรื่องไปแล้วไปเยี่ยม
บ่มันไปไหนแล้วขาเป็ดขา
ไปเรื่องไปไป
บ่แล้วจะออกไปแล้วก็ขา
บ่เออเดี๋ยวสิไปก่อนบ่
อืม
เออ
ย่างกินหรือจะไร
มองหา
ในฝาเด้อ ห้อยไว้ในฝาลูกกุญแจ
บ่อยากให้เพิ่นยากนำเด้เฮา บ่อยากให้ขาดหยัง
บ่แล้ว เพิ่นแม่เฒ่าเพิ่นชวนเนาะ คือว่าแหละ บ่แม่นเฮาชวน เพิ่นอยากให้กิน
แม่ย่า
แม่ย่าเนาะ แม่ย่าชวน คือว่าแหละ เพิ่นสิฆ่าเป็ดต้อนรับหลานสาวอยู่เถียงนาน้อย เถียงนาก็ส่ำเฮือนเนาะ กินอยู่เฮือนแล้วก็ไปกินอยู่เฮือนย่าอีกเนาะ ย่ามีหลาย แล้วก็มาเยี่ยมยาม ไผก็อยากให้ได้กิน เพิ่นว่าเด้ เมียของหลานชายมา กินเล็กกินน้อยและ ตอนใหญ่ตอนน้อย จับผู้เล็กผู้น้อยแล้วเนาะ สาวพรเนาะ
โดยในใจก็บ่อยากให้ฆ่าปานใดนะ เพราะว่าเฮาบ่
สาวพรบ่มักฆ่าสัตว์คือว่าแหละ บ่าวลันก็บ่มัก บ่าวลันนี่บ่ฆ่าสัตว์ สาวพรก็บ่มักคือกัน แต่ว่าถ้าสัตว์ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยไปนี่ก็มีแต่กิน ปิ้งเป็ดหั้นนะพี่น้อง เป็ดซื้อมานะ ซื้อเป็นโตเป็นครัวมาเรียบร้อยนะ ปิ้งอยู่ไฮ่อยู่นาพุ้นนะ ฟังเพลง เฮาบ่กินเหล้าบ่ดื่มสุราเนาะ คือว่าแหละ ไปกินกับพี่กับน้อง จักเล็กจักน้อย เอา คลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้ละพี่น้องเอ้ย ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากเชียร์นะ เว้าดูสาวพร เป็นจะได ฝาก FC เด้อติ เป็นจะได
โดยก็ฝาก FC ติดตามคือเก่าเลยอ้าย เป็นกำลังใจให้คือเก่า
โดย
โดย ก็พวกเฮาก็สร้างครอบครัวใหม่เนาะ โดย ชวนไปนำกัน ก็สิเฮ็ดคลิปร่วมกันตลอดพี่น้องเอ้ย คันท่านใดที่ว่าถูกใจแล้วก็บ่ถูกใจเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ
โดย
โดย
บ้านนอกบ่ บ้านบ่าวลัน บ้านนอกเลยนี่ หรือว่าจั่งใด นอกแฮงบ่บ้านนอก
บ้านสาวลำพรนอกกว่า
โอ้ย คือว่าซั่นเด้
เพราะว่าทางเข้าเนาะ บ้านเพิ่นจะเป็นคอนกรีตเนาะ
โอ้ย ส่ำนั้นเลย
โดย
ส่ำนั้นแหละ
ส่ำกัน ส่ำกันซะเนาะ
บ่มีไผนอกเนาะ
โดย แม่น
โอเค อ่ะ จบคลิป โอเค บ๊ายบายกราบว่าสบายดี
โดย สบายดี